สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพ ผมชื่อปอลอารมณ์พูนโภคผล ผมเป็นสมาชิกคณะคู่สมรสเพื่อพระคริสต์ Couples for Christ CFC ผมจะมานำเสนอธารน้ำแห่งชีวิต เรื่องที่ สามสิบ มองดูพระองค์ เชิญฟังพระวาจาของพระเยซูเจ้าจากพระวรสารของนักบุญยอห์น ทหารคนหนึ่ง ได้เอาหอกแทงด้านข้างพระวรกายของพระเยซูเจ้า โลหิตและน้ำก็ไหลออกมาทันที ผู้ได้เห็นก็เป็นพยาน เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพื่อข้อความในพระคัมภีร์เป็นความจริงว่า เขาทั้งหลายจะมองดูผู้ที่เขาแทง พี่น้องครับ ในเชิงอรรถวีของพระวรสารประโยคนี้อธิบายว่าการมองดูหมายถึงการมองดูและเข้าใจ เข้าใจ และในเชิงอรรถอาของพระวรสารนักบุญยอห์นบทที่ สิบเก้า ข้อ สามสิบสี่ อธิบายว่าพระโลหิตที่ไหลออกมา แสดงว่าลูกแกะได้ถูกประหารเป็นบูชาแล้วจริงๆสำหรับความรอดพ้นของโลกเพื่อให้โลกมีชีวิต และน้ำเป็นสัญลักษณ์หมายถึงพระจิตเจ้า แสดงว่าการถวายบูชาของพระเยซูเจ้านั้นเป็นบ่อเกิดของพระหรรษทานอันอุดม การมองดูและเข้าใจนี้ จึงนำเรากลับไประลึกถึงคำพยากรณ์ล่วงหน้าที่มีจารึกไว้แล้วในพันธสัญญาเดิมโดยปากาศกเสคาริยาว่าเขาทั้งหลายมองดูเราผู้ซึ่งเขาเองได้แทง ดังนี้ข้อความในพระคัมภีร์ก็เป็นอันสำเร็จไปในพันธสัญญาใหม่บนเนินกัลวาริโอ เมื่อทหารคนหนึ่งเอาหอกแทงด้านข้างพระวรกายของพระเยซูเจ้า โลหิตและน้ำก็ไหลออกมาทันที และเขาทั้งหลายมองดูผู้ที่เขาแทง ยิ่งกว่านั้น พี่น้องครับ การมองดูมิได้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเนินกาลวาริโอ แล้วจบลงที่ภูเขานั้น แต่เป็นการกระทำที่คงอยู่ตลอดไปทุกยุคทุกสมัยของทุกคน ดังที่พระคัมภีร์ระบุไว้ว่า ดังที่พระคัมภีร์ระบุไว้ว่า ทุกคน แม้ผู้ที่เคยแทงพระองค์ ก็จะมองดูพระองค์ จึงเรียกได้ว่าเป็นกิจนิจนิรันดร์ของทุกคน ซึ่งหนังสือวิวรณ์พูดถึงนิมิตของแผนการล้ำลึก ที่พระเจ้าเขียนไว้ในม้วนหนังสือ เราจึงรู้ว่าการมองดูนี้ จะคงอยู่ตลอดไปบนแผ่นดินนี้และในสวรรค์ ด้วยการขับร้องสรรเสริญตลอดวันตลอดคืนโดยไม่หยุดว่าศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ องค์พระผู้เป็นเจ้า การมองดูนี้เป็นการกระทำ ที่มีการพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าแล้ว และสำเร็จไปบนเนินเขากัลวาริโอ ขณะนี้เป็นกิจที่มีการกระทำอยู่ตลอดเวลาของพระศาสนจักรบนโลกนี้ร่วมกับพระศาสนจักรในสวรรค์ พี่น้อง การมองดูจึงนำเราทุกคน เพ่งสายตาอยู่ที่ลูกแกะ ตั้งแต่บนโลกนี้และตลอดไปในโลกหน้าด้วยความเชื่อมั่นคง ด้วยว่าในยุคของฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่นั้นลูกแกะ จะไม่ต้องถูกฆ่าอีก จะไม่มีการกินเนื้อลูกแกะอีก ทั้งการเสกศีลมหาสนิท และการรับศีลมหาสนิทก็จะจบลง แต่การมองดูลูกแกะที่ถูกฆ่าเพื่อเรา จะไม่มีวันเลิกลาไป พฤติกรรมการมองดูนี่แหละ ที่บรรดานักบุญในสวรรค์เขาทำกิจกรรมนี้ร่วมกันอยู่ เมื่อผมทำเล็กซิโอดีวินา พระวาจาของพระเจ้าที่กล่าวถึงเหตุการณ์ทหารเอาหอกแทงสีข้างของพระเยซูเจ้า และพวกเขามองดูผู้ที่เขาได้แทง ทำให้ผมเข้าใจว่าทำไมพระศาสนจักรจึงย้ำนักย้ำหนาให้คริสตชนจัดเวลาเพื่อมาอยู่กับพระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิท มานมัสการพระองค์ด้วยความเชื่อ ทั้งเป็นการส่วนตัวเป็นหมู่คณะ และด้วยรูปแบบต่างๆกันออกไป สมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่สิบหกกล่าวว่าข้าพเจ้า พร้อมกับที่ประชุมสมัชชาพระสังฆราช ขอให้คำแนะนำจากใจ กับแก่บรรดาผู้อภิบาลของพระศาสนจักรและประชากรทั้งหลายของพระเป็นเจ้า ให้เขา ให้เขากราบนมัสการศีลมหาสนิท ทั้งเป็นการส่วนตัวและเป็นหมู่คณะด้วย ข้าพเจ้าขอให้กำลังใจสมาคมคริสตชน และคณะภราดรภาพทั้งหลายที่อุทิศตนเป็นพิเศษให้แก่การกราบนมัสการศีลมหาสนิท และข้าพเจ้า ยังรู้สึกว่าจำเป็นต้องกระตุ้น ให้วัดต่างๆและกลุ่มวัด จัดให้มีเวลากราบนมัสการศีลมหาสนิทร่วมกันด้วย พี่น้องครับ การนมัสการศีลมหาสนิท ไม่ใช่เป็นกิจกรรมของมนุษย์หรือของพระเจ้า เพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นของขวัญ ที่พระเจ้าประทานให้มนุษย์เปล่าๆและมนุษย์ ตอบรับของขวัญนนี้ด้วยใจรัก การนมัสการศีลมหาสนิท จึงเป็นกิจกระทำ ของสัมพันธภาพรัก ระหว่างหัวใจ กับหัวใจของสองฝ่าย พระเจ้าทรงมองดูเรา และเรามองดูพระองค์ พี่น้องครับ ได้มีบันทึกอยู่ในประวัติของนักบุญยอห์นมารีเวียเน ว่าที่วัดที่ท่านประจำอยู่ มีชายสูงอายุที่เป็นชาวบ้านธรรมดาผู้หนึ่ง มานั่งสงบเงียบอยู่ในวัดเป็นประจำ ครั้งละเป็นชั่วโมง ไม่ได้ทำอะไร นอกจากมองที่ตู้ศีลมหาสนิทอย่างสงบ นิ่ง เงียบ วันหนึ่ง ท่านนักบุญจึงถามคุณลุงท่านนั้นว่าท่านทำอะไรตลอดเวลาที่อยู่ในวัด คุณลุงท่านตอบอย่างซื่อๆเรียบๆว่า ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ผมมองที่พระเยซูเจ้า และพระองค์ก็มองผม เรามองกันและกัน และเราทั้งสองก็เป็นสุข พี่น้องครับ คำตอบของคุณลุงชาวบ้านธรรมดาผู้นี้ บอกเราว่าการสงบเงียบอยู่กับพระเจ้า ไม่ใช่เป็นการมองของพระเจ้าหรือของเราเพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้น ทั้งไม่ใช่มีจุดมุ่งหมายอยู่ที่การทำให้จิตว่าง แต่การสงบเงียบอยู่กับพระเจ้าของคริสตชน เป็นการพบกันของหัวใจของพระเจ้าและหัวใจของเรา เป็นการกระทำของสองฝ่าย ผมมองดูพระองค์ พระองค์มองดูผม แม้บางครั้งการมองของเรามนุษย์จะล้มเหลวไปบ้าง แต่การมองของพระเจ้ามั่นคงตลอดเวลา พี่น้องครับ เราต้องยอมรับความจริงด้วยว่า บางครั้งการนมัสการศีลมหาสนิทของเราดูแสนจะจืดชืด แห้งแล้ง ซึ่งอาจจะเกิดจากจิตใจฟุ้งซ่านของเราเอง หรือเพราะเรายังติดพันอยู่กับบาป และพยศชั่วเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือเรายังดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง ไม่ได้ดำเนินชีวิตตามพระจิตเจ้า หรืออาจเป็นเพราะพระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดเพื่อชำระจิตใจของเรา หรือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด เราก็จะเฝ้านมัสการพระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิท และอยู่ต่อหน้าพระองค์ มองดูพระองค์ และให้พระองค์ทรงมองดูเรา เพราะพระองค์ถึงกับยอมปล่อยวางนิรันดรภาพ ลงมาอยู่ในกาลเวลา เพื่อทำให้เราเป็นสุข เราซึ่งมีเวลาอยู่ในโลกนี้เพียงชั่วคราว จึงต้องจัดเวลาเพื่อทำให้พระองค์เป็นสุข พี่น้องครับ พระเจ้าทรงให้โอกาสเราอยู่กับพระองค์ได้ ตั้งแต่ยังอยู่บนโลกนี้ จึงเป็นโอกาสพิเศษสุด แล้วเราจะปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปได้อย่างไร พี่น้อง การนมัสการพระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิท นอกพิธีบูชาขอบพระคุณ ทำให้ความทรงจำถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่เราได้รับจากพระจิตเจ้า สดใหม่และเป็นปัจจุบันอยู่ตลอด เพราะเป็นพระจิตเจ้าเอง ที่ทรงกระทำการระลึกถึงนี้ในเราด้วยวิธีการและภาษาที่ไม่อาจบรรยาย แต่เรียบๆซื่อๆ ไม่ยุ่งยากสลับซับซ้อนสำหรับเรา จริงอยู่ ที่จิตใจเราหัวสมองเรามีเรื่องที่ต้องคิดต้องไตร่ตรองต้องวางแผนมากมายหลายเรื่อง ทั้งในอาชีพการงานความเป็นอยู่ในสังคมโลกของแต่ละวัน แต่การเข้าไปอยู่ในความทรงจำของพระเยซูเจ้า ภายใต้การทรงนำของพระจิตเจ้า ก็เป็นไปได้สำหรับทุกคน ดังนี้ หัวใจรักของพระเยซูเจ้าก็จะโอบกอดหัวใจของเราไว้ และทำให้เราเป็นเหมือนพระคริสต์เจ้าด้วยพระองค์เอง เพราะ ใครที่ลืมตนเองเพื่อพระเยซูเจ้า พระองค์จะดูแลเขาแทน ขอชาวเราร่วมใจภาวนาด้วยกันว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้ารอคอยพระองค์ พระนามอันเป็นที่ระลึกถึงของพระองค์ เป็นที่จิตวิญญาณของข้าพเจ้าปรารถนา อาเมน ขอบคุณครับ